สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าแบบหลายๆคนเนี่ยครับ คนที่ทำงานตามโรงแรมอะไรพวกนี้นะครับ คงต้องคุ้นเคยกับ ตลับกุญแจแบบนี้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับตลับกุญแจ ของยี่ห้อ Onity นะครับ อาการของเขานะครับก็คือว่า ตัว double lock ตัวนี้นะครับ มันหมุนกลับได้นะครับ เนี่ยครับมันเฟืองตรงนี้นะครับ มันหมุนถอยหลังได้นะครับ ปกติมันจะหมุนถอยหลังไม่ได้นะครับ ปกติมันจะเดินหน้า เวลาบิดก็บิดไปฝั่งซ้ายนะครับ แต่ว่าอันนี้เฟืองมันตกร่องนะครับ เดี๋ยวผมมาสาธิตวิธีการเอาเฟืองกลับเข้าร่องให้ดูนะครับ ว่าเราจะแกะยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว double lock นะครับ ก็คือล็อกอีกชั้นหนึ่งเวลาเราอยู่ภายในห้องนะครับ ส่วนอันนี้ก็เปิดล็อกปิดล็อกธรรมดานะครับ ตัวนี้ใช้เป็นคันโยกหน้าประตูนะครับ เวลาเสียบการ์ดเข้าไปนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เริ่มมันเลยดีกว่านะครับ มันจะมีน็อตอยู่ 4-5 ตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา ทำการแกะน็อตออกก่อนนะครับ แกะออกเลยนะครับ เวลาแกะเนี่ยครับ ไม่ต้องรีบแกะนะครับ ถ้าใครเพิ่งแกะเป็นครั้งแรกนะครับ ต้องควรระมัดระวังให้ดีนะครับ เพราะถ้าแกะผิดพลาดนะครับ เฟืองมันจะดีดออกหมดเลยนะครับ แล้วทีนี้จะงานเข้านะครับ เรามาแกะน็อต ตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะมีน็อตยึดอยู่ 4-5 ตัวนะครับ คนที่ทำงานโรงแรมหรือว่าตามช่างแบบเข้าไปซ่อมในโรงแรมอะไรแบบนี้นะครับ ตามสถานบริการสถานประกอบการอะไรพวกนี้ครับ ก็คงจะต้องเคยซ่อมแน่นอนนะครับ อันนี้มาแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนเจอปัญหาแบบนี้นะครับ จะได้เอาไป ปรับใช้ได้นะครับ พอเราถอดน็อตออกนะครับน็อตเขาก็จะมีอยู่7ตัวนะครับ เราก็ค่อยๆยกนะครับ ฝาครอบของเขาขึ้นนะครับ เราใช้มืออีกข้างหนึ่งนะครับ กดไว้ ไม่งั้นเฟืองของเขาจะดีดนะครับ เราต้องระวังตัวนี้นะครับ ตัวล็อกอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เรา ประคองไว้นะครับ แล้วก็ค่อยๆยกนะครับ นี่ครับ หน้าตาภายในของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สาเหตุ ที่มัน double lock ไม่ได้ double lock ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ก็คือว่า เฟืองตัวนี้นะครับ มันกลับด้านอยู่นะครับ ก็คือว่า ตอนที่ เอาไปใส่นะครับ แล้วบังเอิญหมุนผิดด้านนะครับ หมุนกลับมาทางด้านขวานะครับ หมุนแรงเกินรอบนะครับ แล้วเฟืองตัวนี้นะครับ ก็กลับมานะครับ แล้วมันก็ไม่สามารถ หมุนกลับไปทิศทางที่จะทำให้ double lock ตัวนี้ไปในทิศทางที่เราต้องการได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เพื่อนๆยก ชุดนี้ออกมาก่อนนะครับ ค่อยๆยกนะครับ ระวังพวกนี้หลุดนะครับ ถ้าหลุดแล้วงานเข้าเลยนะครับ ถ้าคนไม่เคยทำเนี่ยประกอบกันวันหนึ่งก็ไม่เสร็จนะครับ นี่เรายกออกมานะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ มันจะมี แหวนอยู่2อันนะครับ มันจะบังคับนะครับแหวนตัวนี้นะครับมันจะบังคับล็อกของมันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเฟืองนะครับเพื่อขับเคลื่อน ชุด double lock ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้มันทำงานผิดพลาดนะครับเราก็จับมันใส่เข้าไปใหม่นะครับ อันนี้ผมเคยเจอปัญหามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมก็เลยว่าแก้ปัญหาถูกนะครับอาการแบบนี้เรารู้ว่านะครับว่าต้องแก้จุดไหนนะครับ เนี่ยครับเราก็วางเฟืองลงไปเหมือนเดิมนะครับแต่เราสลับให้เฟืองมันเข้าร่องนะครับ เนี่ยครับตั้งร่องของมันอยู่แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เอาเฟืองแล้วก็ไอชุด double lock ก็อยู่ที่เขี้ยวที่2นะครับแล้วก็ทำการดันเข้าไปเบาๆนะครับ ใช้มือดันขึ้นไปบนนิดนึงนะครับเพื่อที่จะดันเฟืองชุดนี้ขึ้นนะครับถ้าไม่งั้นเราจะใส่ไม่เข้านะครับ ที่สำคัญนะครับตอนเราดันเฟืองนี้นะครับเราต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับว่าเขา เด้งออกหรือไม่นะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับเฟืองแต่ละจุดแต่ละที่นะครับมันมีความหมายของมันนะครับถ้าเราไปแตะไปยกแบบเราใส่ไม่เข้าล็อกเนี่ยครับ มันก็จะใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นอาการของ double lock ใช้งานไม่ได้นะครับเป็นอาการที่ผมมาซ่อมวันนี้ เดี๋ยวถ้าเป็นอาการอื่นหรือเพื่อนๆเจออาการแบบไหนก็ทักมาถามได้นะครับเพราะเฟืองในนี้ผมรู้อาการนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับใครมีปัญหาทักมาได้ตลอดนะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์นะครับ อันนี้นะครับหลังจากที่ เราใส่ไปแล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนลืมบอกไปนะครับ ชุดนี้เป็นชุดของ Limit Switch นะครับมันจะ เป็นตัว ส่งสัญญาณไปหาบอร์ดที่ประตูนะครับว่าสถานะนี้ใช้งาน double lock อยู่มีคนอยู่ข้างในหรือไม่มีคนอยู่ไม่มีคนอยู่นะครับถ้ามีคนอยู่เขา double lock ไว้นะครับประตูนี้เราก็จะไม่สามารถเปิดจากข้างนอกได้นะครับต้องเปิดจากภายในเท่านั้นนะครับ เนี่ยครับเป็นสวิตช์ของเขา limit switch นะครับ อันนี้ limit switch ไม่เสียนะครับผมจะไม่วัดให้ดูนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ หลังจากที่เราดันเฟืองเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเรากดลงล่างมานิดนึงนะครับ ก็คือประคองตัวนี้ไว้นะครับแล้วถอยหลังลงมานิดนึง พอถอยหลังนิดนึงมันจะดังแก๊กนะครับ แล้วเราก็กดลงไปนะครับ กดลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะครับ ไอชุด limit switch ของเขาเด้งมานะครับเราใช้ไขควงงัดลงไปนะครับ เนี่ยครับก็จะได้แบบนี้นะครับอันนี้เราไม่ต้องไปยุ่งเฟืองส่วนบนนะครับเพราะว่าเฟืองส่วนบนกลไกของเขาไม่ได้เสียนะครับ จากนั้นเราก็ทำการจัดเรียงสายนะครับให้ดีนะครับเหมือนกับตอนที่เราถอดออกมานะครับ ระวังอย่าให้สายไฟพวกนี้ขาดไป บาดกับไอชุดตลับนะครับไม่เช่นนั้นนะครับมันจะลงกาวนะครับเวลาเราใช้งานนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ตั้งไว้นะครับ จัดสายเรียบร้อย เวลาใส่นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ชุดล็อกตัวเล็กของเขานะครับ เราจับแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มันจะมีร่องบังคับซ้ายขวานะครับ เพื่อเข้าล็อกของมันนะครับ เราตั้งลงไปก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ให้ไอเนี้ยครับ ชุดข้างบนของมันเนี่ยครับค้ำอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับ เวลาใส่นะครับ นี่เขาก็จะอยู่แบบนี้นะครับ เพื่อนๆจำภาพนี้ไว้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการยกออกนะครับ ให้จำภาพนี้ไว้นะครับ เวลาใส่เราจะใส่ได้ถูกต้องนะครับ เราก็ใช้มือของเรานะครับ ดันสปริงชุดนี้นะครับ ตัวที่ถีบขากับชุด double lock เวลาเราเลื่อนนะครับ จับขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดึงถอยหลังเข้ามาแล้วเราก็ตั้งชุดเฟืองชุดล็อกเล็กเนี่ยครับเข้าไปนะครับ แล้วก็ดันสปริงนะครับ ให้เขากลับมาพาดที่ร่องชุดล็อกชุดเล็กตัวนี้นะครับ เรากดไว้นะครับ ใช้มือซ้ายกดไว้นะครับ อย่ากดแรงนะครับเพื่อนๆ ถ้ากดแรงนะครับ ไอ้พื้นเรียบๆของเราเนี่ยครับ มันจะดันเฟืองชุดนี้ถอยขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเราใช้ มือซ้ายเรานะครับ กดไว้ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาตลับที่เราถอดนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ ตั้งลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ กดไว้ก่อนนะครับ ตั้งไว้นะครับ แล้วก็ทำการกดประคองตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็พอมันอยู่เข้าที่เข้าทางเราก็กดลงไปเลยนะครับ กดนะครับ แล้วก็ใช้มือทุบๆๆนะครับ ให้มันเข้าล็อกนะครับ แล้วสำรวจนะครับว่าชุดล็อกเขาตอนเราใส่ไอ้ฝาตลับเข้าไปเนี่ยครับ มันถอยกลับหรือเปล่านะครับ ถ้าในสถานะนี้นะครับ ก็คือว่าชุดล็อกของเขาใช้งานได้นะครับ เฟืองไม่มีการถอยเวลาเราใส่นะครับ จากนั้นเราก็ทำการยึดน็อตนะครับเพื่อนๆยึดน็อตคืนกลับไปนะครับ เรายึดตัวบนก่อนนะครับเพื่อนๆ ยึดลงไปเลยนะครับ จากนั้นเรามายึดอีกตัวนะครับ ตรงกันข้ามเพื่อล็อกเฟืองของเขาก่อนนะครับ ไม่เช่นนั้นเวลาถ้าเราล็อกจากบนลงล่างนะครับ เฟืองของเขาอาจจะถอยได้นะครับ เราอาจจะต้องแกะใหม่นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ทะแยงมุมนะครับ อันนี้เวลาใส่น็อตทุกตัวมีความหมายนะครับ ถ้าเราใส่แบบ ข้ามระบบข้าม จุดเนี่ยครับ บางทีเฟืองมันอาจจะถอยกลับนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือเทคนิคการใส่น็อตของตลับ กุญแจนะครับ เรามายึดตรงกันข้ามก่อนนะครับ พอเรายึดตัวนี้เสร็จนะครับ เรามายึดตรงกลางนะครับ เนี่ยครับอันนี้เราก็ปล่อยได้เลยนะครับเพราะว่าล็อกของเขาเราประกบหมดแล้วนะครับจากนั้นเราก็มายึดน็อตนะครับยึดให้ครบนะครับน็อตห้ามขาดแม้แต่ตัวเดียวนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นเวลามันเข้าไปอยู่ในประตูนะครับเวลาเราใช้งานเยอะๆนะครับเฟืองมันอาจจะกระโดดหรือไม่ก็ อาจจะหลุดได้นะครับ ระวังนะครับข้อนี้ นี่ครับ เราทำการ ยึดน็อตครบทั้งหมดนะครับ มันก็จะอยู่หน้าตาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้คือ ใช้ได้แล้วนะครับเพื่อนๆแต่มีจุดสังเกตอยู่จุดหนึ่งก็คือว่าสายชุดนี้มันหลุดนะครับเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรนะครับก็คือว่าเฟืองมัน ใช้งานได้ปกตินะครับ เวลาเราใส่เราก็ใส่กลับเข้าไปแบบนี้เลยนะครับฝังเข้าไปในประตูเราก็ดึงสายไฟนะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับที่สำคัญอย่าให้สายไฟเนี่ยครับ พาดลงตลับไอ้กุญแจนะครับเพราะไม่เช่นนั้นนะครับ มันอาจจะลงกาวได้นะครับเวลาเราใช้งานเวลาเราเสียบการ์ดหรือว่าใช้เครื่องเปิดประตูเนี่ยครับมันอาจจะขึ้น error ได้นะครับระวังนะครับข้อนี้เราสำรวจดูสายไฟของเราด้วยนะครับถ้าสายไฟผุหรือว่าหักอะไรเราสมควรเปลี่ยนนะครับ ไอสายไฟชุดนี้เราก็วัดได้นะครับจาก limit switch ตัวนี้นะครับแต่อันนี้ไม่เสียนะครับ เนี่ยครับจากนั้นเรามาทำการ เดี๋ยวเรามาทำการ test นะครับเพื่อนๆก่อนจะ test เพื่อนๆมันจะมีชุดบังคับไอ้นี่นะครับไอชุดรางล็อก double lock เนี่ยครับมันจะชุดบังคับนะครับเวลาเรา test มันจะได้ไม่ออกนอกกลไกนะครับมันเดี๋ยวมันจะหลุดอีกนะครับถ้าเราไม่ใส่ชุดนี้นะครับ เรามาทำการยึดน็อตไปก่อนนะครับเพื่อที่จะ test ดูระบบว่าได้หรือไม่นะครับเมื่อกี้มัน ขันล็อกไม่ได้นะครับ อันนี้เราซ่อมแล้วเดี๋ยวเรามา test กันนะครับ มันจะมีน็อตอยู่3ตัวนะครับตอนเรา test เราใส่2ตัวก็ได้นะครับเพื่อนๆ เราใส่ยึดหัวท้ายนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เอาชุดไอเปิดปิดบนห้องพักมานะครับผมจะใช้เจ้าไขควงนะครับหมุนเข้าไปในแกนชุด double lock นะครับแล้วทำการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับเวลาเราใช้งานเราก็จะหมุนทวนนะครับเพื่อที่จะให้ double lock ตัวนี้มันออกมาล็อกนะครับ เวลาเราเข้าไปอยู่ในห้องพักแล้วนะครับ จิ้มลงไปนะครับเบาๆแล้วก็หมุนมาทางซ้ายนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเมื่อกี้มันหมุนออกมาไม่ได้นะครับเพราะว่าเฟืองตัวนี้มันรูดอยู่นะครับอันนี้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ เวลาเราหมุนกลับก็หมุนสถานะเดิมนะครับตามเข็มนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราหมุนไป อีกเทสอีกทีนึงก็ หมุนไปทางด้านซ้ายมือนะครับทวนเข็มนาฬิกา อันนี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับก็คือว่าใช้ได้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนนะครับแบบเจออาการแบบไหน สงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใน ช่องแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับว่า เวลาเราซ่อมเนี่ยครับต้องทำยังไงนะครับเพราะเฟืองตัวนี้นะครับถ้าไม่เข้าใจนะครับซ่อมยากมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปใส่ตลับ ลูกปืนที่บนห้องพักก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปแบบประกอบเสร็จมาฝากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเอาลืมบอกไปนะครับเพื่อนๆคนไหนดูแล้วชอบใจก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ใช้ได้แล้วนะครับ